ตะเรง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  ตอนแรกว่าจะไม่ทำคลิปนี้แล้ว แต่ก็อดทำไม่ได้ เพราะตลกมาก เมื่อกี้ก็คือไปดูค่ะ คุณผู้ชมค่ะในเอ่อช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ลงคลิป วันนี้เขาแจกบทกันค่ะกับเรื่องแก้วหน้าม้า สรุปแล้วอุ๋งอิงได้เป็นบท เอ่อน้อง น้องสาวของพระปิ่นทอง มาค่ะ มา reaction กันสำหรับบรรยากาศการซ้อมในวันนี้ค่ะ น่ารักมากดู นี่ ตะเรงตะเรง
ถวายบังคมพี่คะ
ถวายพระยาคมไหมคะ
เสด็จพี่
เสด็จพี่ แล้วหน้าหวิงอะก็คือบอก แบบว่า <laughs> สมบทบาทเกิน หน้าหวิงคือสมบทบาทจริง
ตั้งขนมลงคอปลา
เป็นหมาดีกระโดดแท้
เฮ้ยมันคนหรือมาวะ เฮ้ยน่าเกลียด
อันนี้คือเป็นและคนข้างๆนี่คือเป็นใครเป็นพี่น้องเหรอ เป็นพี่น้องของพระปิ่นทอง อันนี้คือเป็นน้องสาว มีน้องสาวคนเดียว
สิบหก
เออ
เสด็จพ่อเสด็จแม่
แก้วหน้ามา
ปู่
เสด็จปู่เสด็จย่า
เสด็จปู่เสด็จย่า
ท่านปู่ท่านย่า
ท่านปู่ท่านย่า เออ เออ
ถวายบังคมพี่คะ ว่าที่ สวามีของ อีแก้ว
ไอ้
เฮ้ย
อ่า หน้าก็สุกสวก ใครใครจะอยากได้หล่อนยะ เป็นกระเทย สรุป พี่ชายอุ๋งอิงเป็นกระเทย น้องสาวน้อง น้องชายพระปิ่นทองเป็นกระเทยไปแล้วตอนนี้ กูงงไปหมดตอนนี้ เรื่องราวเกิดขึ้นกันแบบวุ่นวายล้านแปดค่ะ
เอา เฮ้ย มันเป็นได้จังได
มันจะเป็นจังดีจังไหน
เป็นน้ำผ่อนอะไร พระผู้สูงส่ง
อันนี้ เล่าแล้วว่ารักษาสัจจะ เห็นหน้าจังสี่
สี่
กะมี
กะมีคือเขานั่นล่ะ
มีหยังก็คือมี
อีแก้วเอ้ย
เอาละเอาละ
แล้วอีแก้วก็คือต้องแปลงร่างให้เป็นคนสวยใช่ไหมโอเค
ที่นั่งบอก
เอาละ
ซิด
ใช่พ่อกับพี่เช่นกันไม่เสียพ่อเสียความเป็นธรรมแต่
วุ่นวายมากเป็นการซ้อมบทต่อบทที่วุ่นวายมาก วุ่นวายเหมือนตายวันแรกค่ะ
เอาละเอาละ ในเมื่อลูกชายพ่อ
วุ่นวายมาก
นั่งแก้วต้องไปง่ายแล้วกัน
แล้วกันไป
ถ้าเฮ็ดบ่ได้ถือว่า
แต่งตัวแต่งตัวเพิ่ม
ถ้าเฮ็ดได้ เขาจัดพิธีอภิเษกสมรสให้อย่างยิ่งใหญ่ <laughs> ไป
จะพิเศษสมรสกันอย่างยิ่งใหญ่
พอจะไปบอกกับเมียแล้วเมียเมียเขาขางทั้งนี้เลย ปากเป็นแอว
วุ่นวายมากคุณผู้ชม ซึ่งวันนี้ช่วงเช้าค่ะ น้องหญิงนะคะก็ได้ร้องนะคะกรลำนะคะของอาจารย์บิ๊ก ด้วย
ละหนูอิงมาแล้ว
ลูกอิงมาแล้ว ลำโพงหลุยเหรอวะ เหมือนลำโพงหลุยเลย เออ
ลูกสาลาอีพ่อ ยังคือทอดพี่น้องคือเขาว่าดังเดิม
เออ
เรียนเพิ่มเติมมาแล้วลบไล่แมวเป็นเสือใหญ่
ลาด
อันว่าความฝักไฟ มันบ่มีมือสิ้นพระสินนี่บ่เก่งแข็ง ลาเพชรบาดแพงว่องลา ได้ยืนหยัดนำมา เป็นของตอนถนอน เอว
ลาด
และเสือบ่ทิมลายแถว ได้ลงมุงเข้าทำคนแขวให้เราแหลม
เลิศ
เอียงตัว
อย่างต่อ
ก่อนจะความที่ไปทำมึงสิรู้จักบ่บัดนี้
เออจำได้แล้ว
เออ
ลายางแนมขวาแนมซ้าย
เดินผ่านแนมใส
เดินพาพังพาย
น่ารักเนอะ น่ารักเนอะ น่ารักมาก
ละสีทำใหญ่ หูมาลิ้นคู่
วู้มาเล่น
อุ้งอิงรอ
หน่อย
บอนหมู่แฟน โอ้ยเด้ละนอ
เอ้ยเด้ละนอ
โอ้ยนอโอ้ยนา โอ้ย ละนา
บาสให้เต็ม
ลัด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 
ฟังเป็นอยู่แต่
แล้วนางชอบเนาะนางรู้ว่าทุกคนแต่ว่าเอาคอนเทนต์จากนาง ก็คือลองให้ฟังกัน
ผ่านหมดเลย แค่ยังไม่ทันได้แม่นแม่นเนื้อซื้อได้อยู่
โอเค
โอเคยอดเยี่ยมโอเคยอดเยี่ยมใช่ไหมทุกคนน่ะคือทุกคนรู้ว่าทุกคนต้องมาเอาคอนเทนต์จากนางแล้วนางก็ทำคอนเทนต์ให้ทุกคน อืม นี่แหละค่ะคือความน่ารักของน้องอุ๋งอิงนะคะแล้วก็ในฐานะ เอ่อน้องชายพระปิ่นทอง น้องชายเลยนะน้องสาวพระปิ่นทองนะคะเป็นภาพของความน่ารักค่ะที่เราจะได้เห็นวันนี้เลยในฐานะบทใหม่ลำเรื่องอันใหม่นะคะของปีนี้ก็คือเป็นเรื่องแก้วหน้าม้าและอุ๋งอิงนะคะก็ได้รับบทเป็น น้องสาวค่ะของพระปิ่นทอง น่าน่ารักมากๆเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมค่ะถือว่าเออเป็นภาพแห่งความสุขเนอะแล้วก็ ก็ไม่รู้อ่ะ คือตอนแรกฉันไม่รู้ว่าเขาต่อบทกันยังไงใช่ปะเราก็ยังไม่เห็นเคยเห็นเบื้องหลังของความเป็นหมอลำเวลาเขาต่อบทเขาจะอะไรเงี้ย เออเขาก็ต่อบทเหมือนเหมือนหนูเรียนละครนะเขาก็ละครเขาก็ถือบทแล้วก็ต่อบทกันแบบเนี้ยแล้วก็อ่านบทนะคะ ก็จะเป็นเขาก็จะเรียกเป็นการ read read เพื่อที่จะแบบว่า reading ครั้งแรกนะเสร็จแล้วปุ๊บหลังจากนั้นก็ค่อยๆเสริมเติมกันไปหลังทุกคนก็กลับไปแล้วก็ไปทำการบ้านนะคะ แต่วันนี้เป็นการ read ครั้งแรกซึ่งเออน่ารักดี <laughs> ไม่ต้องคาดหวังอะไรจากคลิปนี้นะคะคลิปนี้ก็คือมามาอัปเดตนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นในสาวน้อยเพชรบ้านแพงณตอนนี้ค่ะ ถือว่าเป็นภาพของความน่ารักแล้วก็ยังไงถ้าสมมติว่ามีอะไรที่ใครหรือว่าหรือตั้งแต่เช้าที่ฉันตกข่าวอะไรไปที่ทุกคนก็สามารถที่จะมาพิมพ์แล้วก็มาบอกกันได้นะคะ เพื่อที่จะอัปเดตข่าวๆและสิ่งที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิงรัตนพรเพชรบ้านแพงกันนะคะ โอเค ขอบคุณทุกคนนะคะสำหรับการติดตามยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ แล้วก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ หรือใครอยากให้ทำคอนเทนต์อะไร หรือใครอยากจะแบบเพิ่มเติมเรื่องอะไรก็สามารถที่จะพิมพ์เข้ามาได้นะคะ วันนี้ต้องขออนุญาตล่ำลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ กับดึกดื่นกับโปรเจกต์สามร้อยหกสิบห้าวันกับรัตนาดึกดื่นสุดแล้วล่ะกับโปรเจกต์สามร้อยหกสิบห้าวันกับรัตนาพรนะคะ โอ้ยเดละนอโอ้ยน้องโอ้ยน้องโอ้ย <coughs> แล้วนะ ก็คือลืม ก็คือซ้อมอยู่ทั้งวันเมื่อคืนก็คือซ้อมทั้งวัน ลืมตื่นเช้ามาลืม นี่แหละ อุ๋งอิง อุ๋งอิง <laughs> น่ารักค่ะ น่ารักเลยทีเดียว โอเค บ๊ายบาย